สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำนายราคา Bitcoin กันหน่อย โดยสถาบันการเงินนะครับ รวมถึงการมีโปรเจกต์ที่จะอัปเกรดนะฮะในเรื่องของ Bitcoin ในปีหน้าด้วย ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกครับ Standard Chartered ครับทำนายว่ามูลค่าตลาดคริปโตจะพุ่งแตะ สิบ ล้านดอลลาร์ อ่ะ สิบ ล้านล้านดอลลาร์นะ ไม่ใช่ สิบ ล้าน สิบ ล้านล้านดอลลาร์ หลังชัยชนะของทรัมป์นะครับ ก็การเปลี่ยนจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐครับ จากผู้ที่เคยแสดงท่าทีต่อต้าน บิตคอยน์นะฮะ กลายมาเป็นผู้ที่เป็นผู้สนับสนุนคริปโตอย่างแข็งขันเลย ส่งผลให้มูลค่าของ บิตคอยน์ครับ พุ่งทะลุ เก้าหมื่น ดอลลาร์ จริงๆ อาจจะไม่เกี่ยวกับทรัมป์ก็ได้ แต่ก็มีผลแหละในช่วงแรก ซึ่งก็สร้างความคึกคักให้กับตลาดคริปโตนะฮะ ด้วยความที่ท่าทีของเขาเปิดกว้างสำหรับคริปโต คนก็อาจจะรู้สึกว่าเออ มันน่าใช้แล้ว มันน่าเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ ธนาคาร Standard Chartered นะคาดการณ์ว่าหากพรรค Republican ครับ ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งปีนี้นะครับ ตลาดคริปโตอาจจะเติบโตจนมีมูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบหก ครับ หรือว่าอีกประมาณ สอง ปีนะครับ ซึ่งก็นับเป็นการเติบโตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ในประวัติศาสตร์ของวงการนี้นะครับ แน่นอนครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นนะ ตอนนี้แค่มูลค่าตลาดตอนนี้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนะหนึ่งจุดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดแปด แล้วครับ หนึ่งจุดแปด โอ้ นี่มันขึ้นอันดับเจ็ด อันดับหกหรือยังเนี่ย ของสินทรัพย์ในโลกอะฮะ การทำนายนี้ครับ ยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อทรัมป์ได้ประกาศนโยบายที่จะสร้างคลังสำรองบิตคอยน์แห่งชาติครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ นอกจากนี้ครับ ทรัมป์ยังวิจารณ์นโยบายเข้มงวดต่อคริปโตของรัฐบาลไบเดนอย่างหนักครับ พร้อมกับย้ำว่าท่าทีดังกล่าวอาจทำให้สหรัฐสูญเสียความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็หลังจากการเลือกตั้งในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ราคาบิตคอยน์ก็ทะลุ เก้าหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จริงๆ all time high มันประมาณ เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสามพัน แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าสถิติสูงสุดครั้งก่อนที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ครับ ในเดือนมีนาคม ส่งผลให้มูลค่ารวมของ cryptocurrency ทั้งหมดเพิ่มขึ้นกว่า หกแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ครับ โดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ การเพิ่มขึ้นของมูลค่าตลาดนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความคาดหวังเชิงบวกต่อรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ซึ่งผู้สนับสนุนคริปโตก็มีความหวังนะครับว่าจะได้เห็นท่าทีที่เป็นมิตรต่อสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับแนวทางของรัฐบาลเดิมนะ ธนาคาร Standard Chartered ครับ ก็มีการประมาณการว่ามูลค่าตลาดรวมของ cryptocurrency เนี่ยอาจจะพุ่งแตะถึง สิบ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก หาก ริพับลิกันเนี่ยได้รับชัยชนะ แล้วก็มีนโยบายที่เป็นมิตรต่อคริปโตนะครับ ก็อืมผมว่านี่เป็นการคาดการณ์ที่ดีนะฮะเขาบอกว่า เอ่อ จอฟ เคนดริก นะครับ หัวหน้าฝ่ายวิจัยสินทรัพย์ดิจิทัลของ Standard Chartered นะฮะได้กล่าวว่าบอกว่า กระแสที่เพิ่มขึ้นนี้ครับควรส่งผลดีต่อสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินทรัพย์ที่มีการใช้งานจริงมากที่สุดนะครับนี่คือพูดพูดถึงภาพรวมไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับ รายงานยังชี้ครับว่าแม้การสร้างคลังสำรอง Bitcoin ภายใต้รัฐบาลใหม่อาจดูเป็นไปได้ยากครับแต่หากเกิดขึ้นจริงจะถือเป็นเหตุการณ์ที่ ความเป็นไปได้ต่ำแต่ส่งผลกระทบสูงมากนะครับซึ่งอาจสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในตลาดคริปโตแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ ก็หาก Bitcoin สามารถที่จะบรรลุระดับที่คาดการไว้มูลค่ารวมของ Bitcoin อาจจะสูงถึง สี่จุดสามสาม ล้านดอลลาร์ เออ สี่จุดสาม สี่จุดสาม ล้านล้านดอลลาร์เออซึ่งก็จะเกินกว่าปริมาณเงินปอนด์สเตอร์ลิงที่หมุนเวียนอยู่ในระบบทั้งหมดนะครับ คือเป้าหมายของ Bitcoin คือการขึ้นไปชิงอันดับหนึ่งจากทองคำซึ่งถ้ามันถึงวันนั้นได้ก็ <laughs> นึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าคนที่ไม่มี Bitcoin จะเป็นยังไง โอเค ข่าวต่อมาครับ Bitcoin นะฮะเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิวัติ ครั้งใหญ่ด้วยการอัปเกรดนะฮะ OpCat ปีหน้ามันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เครือข่าย Bitcoin ครับกำลังจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในชื่อของ OpCat นะครับหรือ โอ พี แล้วก็มีขีดข้างล่างนะแล้วก็มี ซี เอ ที Cat ที่แปลว่าแมวนะ ซึ่งจะมาปฏิวัติ Bitcoin ให้สามารถเป็นช่องทางในการชำระเงินและเป็นเครือข่าย DeFi อ๋อ ก็อารมณ์คล้ายๆแบบ เอ่อเป็น Layer ทู คล้ายๆ Lightning Network นะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอลิเบนซัสซันนะครับ ซี อี โอ ของ Starkware ครับ ได้แบ่งปันข้อมูลว่า OpCat ซึ่งเป็นชื่อเรียกการอัปเกรดครั้งสำคัญของ Bitcoin จะถูกปล่อยใช้งานจริงภายในปีหน้าครับ ซึ่งในงาน DevCon สองพันยี่สิบสี่ นะที่ประเทศไทย เบนซัสซันเปิดเผยว่า OpCat จะนำเสนอฟังก์ชันการทำงานมากมายให้กับ Bitcoin ครับ เช่น Convenience Zero Knowledge Rollups แล้วก็ความสามารถเครือข่าย Layer ทู ใหม่ๆครับ โดย Starknet ซึ่งเป็นโซลูชันการปรับขนาดของ Starkware นะฮะกำลังจะกลายเป็นเครือข่าย Layer ทู ตัวแรกครับที่จะเปิดให้ชำระเงินโดยตรงทั้งบน Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ เขาเปรียบเทียบให้ผู้คนได้เข้าใจง่ายมากขึ้นว่า Bitcoin ก็เหมือนเครื่องคิดเลขเก่าๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ ที่ทำงานได้ไม่กี่แบบเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟน แต่การอัปเกรดครั้งนี้จะช่วยเพิ่มปุ่มให้กับ Bitcoin ให้ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างราบรื่นขึ้น ผมไม่ค่อยเชื่อขี้ปากพวกนี้เท่าไหร่ เอาตรงเลยนะ ไม่รู้ดิ ใครคิดไงผมไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าใครก็ตามที่มันคิดจะเปลี่ยนอะไร Bitcoin ผมว่าแม่ง <laughs> ไม่รู้ดิ มันอาจจะ อาจจะ work ไม่ work ไม่รู้แต่แต่ประโยชน์นี้มันเข้าตัวมันแน่ๆ ผมเลยรู้สึกว่า อะไรที่มันแน่อยู่แล้วมันเจ๋งอยู่แล้วมันคือเจ๋งอ่ะ มันไม่ใช่ต้องมาเปลี่ยนมันเว้ย ไม่แล้วผมว่ามันเขาจริงเขาไม่ได้เปลี่ยน Bitcoin นะ เหมือนเขาแค่สร้าง Layer ทู ขึ้นมาเพื่อมา ให้ใช้สะดวกขึ้นแค่นั้นแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ทั้งนี้ไอเดียการอัปเกรด OpCat ครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใด นะครับมันถูกนำเสนอมาตั้งแต่ยุคสมัยของซาโตชิแล้วนะครับแต่ว่าถูกถอดถอนออกไปเห็นปะ ซาโตชิคงไม่อยากได้หรอกมั้ง เนื่องด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยครับในปี สองพันสิบ นะฮะแต่ในปัจจุบันอามินซาบูริหัวหน้าวิศวกรจาก Botanix Labs นะฮะค้นพบวิธีการนำมันมาใช้ ผ่าน Soft Fork นะครับ <laughs> ทั้งนี้เบนซัสซันเน้นย้ำว่า OpCat เนี่ย จะยังคงสอดคล้องกับอุดมการณ์ของ Bitcoin เพียงแต่มันทำให้ Bitcoin เนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้จริงก็เท่านั้น แล้ว Lightning Network มันไม่ใช้ล่ะมันใช้ได้จริงเหมือนนั้นเออ เพราะในความเป็นจริงแล้วครับการนำ Bitcoin มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้น เช่นการซื้อกาแฟนั้นมีค่าธรรมเนียมที่สูงนะครับการอัปเกรดดังกล่าวจะเข้ามาแก้ในจุดนี้โดยนักวิเคราะห์บางคนถึงกับเชื่อว่าการอัปเกรดนี้เนี่ยจะทำให้ Bitcoin เอาชนะ Ethereum ได้เลยทีเดียว เอาตรงอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆความเห็นส่วนตัวผมไม่เชื่อไอ้โปรเจกต์นี้ว่ะ ผมไม่เชื่อ แล้วยิ่งนับวันผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเป็นสัญญาณบอกบอกใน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 ใจผมแบบในความรู้สึกนะ Bitcoin ไม่ได้มีไว้ใช้สำหรับชำระค่าสินค้าและบริการทั่วไป มันมันจะมันควรจะต้องทำตัวเหมือนทองคำที่อยู่ในคลัง แล้วไปอิงสกุลอื่นแล้วมึงไปใช้สกุลอื่นกัน จริงๆตอนนี้คุณจะใช้ Layer ทู ก็ได้นะฮะที่เป็น Wallet of Satoshi ครับที่เป็นตัว Lightning Network นะที่เป็นจ่าย Satoshi กันแต่เอาตรงๆผมก็คิดว่าก็ไม่ควรใช้ ถ้าจะใช้มันคงต้องเป็นแบบมีสกุลไหนก็ตามมาอิงกับ Satoshi หรือ Bitcoin เลยแล้วไปทำเป็น Layer ทรี ก็ได้จะเป็นเหรียญหาอะไรก็ได้ครับทำไปเลย แต่อย่าใช้ Bitcoin เสียดาย คุณเห็นอยู่มันแพงขึ้น อ่ะอย่างเมื่อวันก่อนนะฮะก็มีคนมาที่เอ่อคนไทยใช่ไหมครับมาสั่งซื้อนะขอบคุณด้วยเลยกับเสื้อซื้อเสื้อนะรุ่นที่หนึ่งนะฮะ นะครับที่ผมทำออกไปเป็นเสื้อเอ่อ Bitcoiners siamstr Community ประมาณเนี้ย ก็มีสั่งไปแล้วก็จ่ายมาเป็นซาโตชิใช่ไหมครับ ในมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท วันนี้ก็คุยกันเล่นๆครับบอกว่าโอ้ ผมซื้อเสื้อไปในมูลค่าตัวละแปดร้อยอ่ะวันนี้ <laughs> ผมก็เลยบอก <laughs> มันเป็นเสื้อที่มหัศจรรย์มากเพราะว่ามันสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้อะ มูลค่าแม่งเพิ่มขึ้นอะนะครับแล้วแม่งก็แบบว่า คือสินสินทรัพย์ที่ผมได้มามันกำไรขึ้นเรื่อยๆแปลว่าเสื้อตัวเนี้ยเมื่อเขาซื้อไปอะครับ และถ้าเหรียญนี้ผมไม่ได้ใช้อะ มันเป็นเสื้อที่ไปอยู่กับเขาแล้วเขาใส่เว้ยและในระยะเวลาที่เขาเอาไปแล้วเอาไปใส่เนี่ยใส่เดินไปนู่นไปนี่ระยะเวลานั้นนะครับถ้าตลาดตลาดบิตคอยน์มันราคาสูงขึ้นตามราคาตลาดเนี่ยมันสูงขึ้นแปลว่ากำไรผมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะแปลว่า สินทรัพย์ที่ผมได้มาจากจากเสื้อตัวนี้มันจะเติบโตขึ้นครับตลอดเวลาที่เขาก็ใส่เสื้อตัวนั้นอยู่ เออ เฮ้ยมันมันเท่มากเลยนะแต่สุดท้ายผมตัดสินใจแล้วว่าผมเสียดายแทนเขาผมอยากให้เขาเก็บซาโตชิเอาไว้ครับ จริงๆเก็บไปเถอะอย่าเอามาใช้เลยถ้าจะให้กันนั้นใน Nostr เนี่ยให้กันแบบพอปากหอมคอครับอย่างเช่นแบบ เอ่อสิบ sat ยี่สิบเอ็ด sat อะไรก็ว่ากันไปเอาแค่นั้นแหละ คนละนิดละหน่อยอย่ามาใช้เยอะ ควรเอาไปใช้ในสิ่งที่แม่งมีค่าจริงๆ ฉะนั้นถ้าเราจะใช้กันเรารอ Layer ทรีที่เป็นเหรียญอื่นก็ได้ครับที่มาอิงกับ Bitcoin อ่ะจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย Bitcoin เนาะตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนครับก็คือ ก็มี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 เอ่อลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยเป็นสมาชิกที่แบบมาติดตามในแฟนเพจเลยฮะ ก็สนใจที่จะได้เสื้อผมก็เลยอ่ะเปลี่ยนใจครับงั้นผมเปลี่ยนละ ผมให้เขาจ่ายเป็นเงินปกติเงินบาทนี่แหละแต่ว่าเอ่อเติมเงินผ่าน True Money ที่เพราะว่ามันสะดวกสำหรับผมนะฮะ ก็ ไม่ต้องเป็นซาโตชิและไม่รับเอาเป็น True Money สะดวกดี นะครับใครอยากได้เสื้อนะฮะก็ติดต่อมากันละกันเนี่ยผมจะบอกให้กันว่าเออต้องยังไงนะฮะ แต่มันต้องใช้ซาโตชิแล้วนะผมรู้สึกว่าเสียดายครับ แล้วผมไม่เห็นด้วยถ้าจะเอาไปใช้ แบบ เลื่อยเปื่อยกันนะเออไม่ไม่ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ ไม่รู้นะมันเป็นความรู้สึกที่มันบอกผมมาว่าอย่าใช้ นะฮะเก็บมันไว้ยิ่งกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก นะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะฮะราคา Bitcoin เองก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะครับผมเชื่อว่าคืนนี้เผลอๆอาจจะทะลุ all time high เดิมที่ทำไว้เมื่อวานด้วยไอ้ เก้าหมื่นสามพัน อ่ะไม่แน่นะฮะ มันอาจจะไปจนถึง เก้าหมื่นสี่พัน หรือ เก้าหมื่นห้าพัน ก็ได้ ในคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้า นะครับก็รอดูต่อไป มันยังแค่จุดเริ่มต้นอ่ะผมบอกได้แค่นี้มันแค่จุดเริ่มต้น นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะใครที่จะติดตามกันก็ติดตามกันได้นะผ่านทาง หลายๆช่องทางที่เรามีเลยนะฮะกับรายการนี้ฮะ BitcoinCrazy นะครับบายสุดเรื่องของ Bitcoin ครับผมอัพคลิปทุกวันประมาณ แปดโมงเช้านะตามเวลาประเทศไทยในสามช่องทางหลักๆก็คือจะมี YouTube แล้วก็ Rumble นะครับ ชื่อช่อง THAITOWN Channel นะครับคอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ช่องทางที่สามคือ zacknowbody Fanpage นะครับ ไปใน Facebook แล้วค้นหาคำว่า zacknowbody นะครับเจอแน่นอน แล้วก็ผมไลฟ์ทุกวันนะครับตอนนี้เราตัด TikTok ออกไปเลย TikTok มันแบนผมแบบถาวรเลยครับ permanent ban เลยนะไม่มี account อีกแล้วช่างหัวมัน นะครับเราก็ไลฟ์อยู่ใน YouTube Fanpage Rumble นะครับ แล้วแล้วก็มีอะไรวะอ้อ Zapstream เดี๋ยวผมรอเซตระบบเสร็จแล้วจะกลับไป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 ไลฟ์อีกนะครับผมแต่ว่าตัด ตัดไอตัว TikTok ออกไปเลย นะครับยังไงก็มาเจอกันได้ ในช่องทางที่ผมที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ support กันได้นะครับผ่านทางนี่ฮะ True Money เบอร์นี้แหละที่สั่งเสื้อก็เบอร์นี้แหละแล้วพร้อมเพย์นี่ก็ไป True Money เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Bitcoin Lightning Network ถ้าอยากจะให้อยากจะ zap ให้ ให้ได้นะครับแต่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะเสียดายนะให้มาแบบพอแบบเป็นน้ำจิ้มนะครับ ส่วนใครอยากซื้อ Bitcoin อยากเทรดคริปโตแนะนำสแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมหน้าจอนะสมัคร Bybit นะครับแล้วก็ลองใช้ดูใช้ง่าย นะ แล้วก็ฝากติดตามนะฮะ แฮชแท็ก siamstr ครับ ถ้าคุณ search แฮชแท็กนี้ในแอปที่คุณเล่นอยู่คุณจะเจอพวกเราที่เป็นชาว siamstr หรือ Bitcoiners นะฮะ คนไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ด้วยนะฮะ กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แอม ซาโตอิชิ ดอท คอม นะฮะ เราขายสินค้าพรีเมียม มีเสื้อ มีกระเป๋า มีรองเท้า มีหลากหลายเลยนะครับ เนี่ยแก้วใบนี้ก็เพิ่งจะ ได้มา ผมก็สั่งทำเหมือนกันฮะ แก้วที่ชื่อว่า I am Satoshi Nakamoto นะเห็นไหม นี่แก้วใบนี้นะครับ นี่มีสองสีนะฮะ ดำขาว แต่อันนี้มันแบบมันเป็นสีดำ แต่ว่าจริงมันจะมีความ two-tone ข้างในเป็นสีขาว ก็สั่งได้นะครับ อันนี้เป็นผลิตในอเมริกานะฮะ ต้องบอกก่อน แต่ผมกำลังดูแหล่งผลิตในออสเตรเลียเหมือนกัน จะได้อาจจะมีสองแหล่ง นะครับ ก็อาจจะต้องมีอีกหนึ่งเว็บเพิ่มขึ้นมา เพราะมันต้องแยกกัน นะ ก็ในออสเตรเลียอาจจะ เหมาะสำหรับคนในออสเตรเลียด้วย แล้วก็ประเทศที่ใกล้ออสเตรเลียอย่างอย่างไทยก็ใกล้นะฮะ อย่างอเมริกาส่งมาไทยอาจใช้เวลานานหน่อย งั้นออสเตรเลียไปไทยจะไวขึ้นนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะ อัปเดตอีกทีแล้วกันกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ แต่พยายามจะผลิตสินค้าแบบนี้ออกมาอีก ส่วนสำหรับในไทย คุณต้องติดตามในแฟนเพจเท่านั้น ผมประกาศขายในแฟนเพจเท่านั้นเลยนะครับ มีแหล่งผลิตในไทยอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ